เสียงเหมือนกันเขายังไม่เห็นว่าเลย
มึงทำไมไม่ไป มึงทำไมไม่ไป
อะไรผมยังไม่ได้ไปทำอะไรพี่เลยนะ
กูไม่ได้ทำหรอกมึงเวลานั้นกูก็ไม่ได้ขายไม่ได้มึงมาขายอ่ะ
เอาแล้วนี่อ่ะ นี่เขาก็ขายลูกชิ้นเหมือนกัน
เขาก็ขายเหมือนกันทำไมไม่ไล่พี่
กูไม่ได้ว่าเขาอันนี้เขาอยู่หน้าบ้านเขา
อ้าว
มึงก็มันเลื่อนลอย
ผมก็อยู่หน้าบ้านพี่เขาเนี่ย
มึงเลื่อนลอยเข้าใจเปล่า
พี่เขาให้บอกให้มาจอดหน้าบ้านเขา
ไปเลยไปไปเลยไป
เอาพี่เขาบอกว่าให้จอดหน้าบ้านเขา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับพี่เขา
เอาพี่เขาบอกให้จอด
ไม่รู้เรื่องก็ ให้คนโตมาคุยที่
คืออย่างนี้คุณผู้ชม
ไม่ต้องคนโตหรอกมันรู้เรื่อง
ก็คือในเหตุการณ์นี้นะคะอ่ะง่ายๆเลยพ่อค้าขายลูกชิ้นย่างเขารู้สึกไม่พอใจก็คือลูกชิ้นเหมือนกันโอ้ก็เลยรู้สึกเหมือนแบบยอมไม่ได้แล้วเขาอะถือเหมือนแบบเป็นไม้อะเดินเข้าไปหาพ่อค้าขายลูกชิ้นทอด
อืม
อ่ะทีนี้มันมีความคืบหน้าล่าสุดนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านเรียมหอยทอดซอยสิบเก้าพระรามหกเขตราชเทวีในกรุงเทพมหานครเลยนายพันธีค่ะเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดนะคะเขาออกมาเปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะในช่วงเวลาประมาณสองทุ่มค่ะตนเองเนี่ยเข้าไปขายลูกชิ้นทอดในซอยแล้วก็มีการมาจอดรถใกล้ๆกับร้านขายหอยทอดเหมือนกับมานั่งพักอะไรอย่างเงี้ยนะจากนั้นเนี่ยลุงขายลูกชิ้นย่างเนี่ยไม่รอช้าเขาก็เข็นรถมาเลยแล้วก็รีบปรี่มาหาเลยแล้วก็ถือท่อนเหล็กเข้ามาไล่ด้วยนะไล่พ่อค้าขายลูกชิ้นทอดเนี่ยให้ออกจากร้าน
ค่ะ เดี๋ยวนะคือพ่อค้าลูกชิ้นทอดเขาเข้ามานั่งเหมือนกับเขานั่งกินน้ำกินอะไรหรือเปล่าพี่
คือเขาก็อาจจะพักจะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ทีเนี้ยคือจริงๆนะถ้าสมมติเราไปเจอคนถือมีดมาขู่หรือว่าถืออะไรอย่างเงี้ยมาขู่เนี่ยเราก็ต้องกลัวนะทีเนี้ยพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดก็โอ้โหกลัวทำอะไรไม่ถูกแล้วแต่ก็อธิบายว่าเอ้ยเนี่ยผมมานั่งดื่มอะไรกับพี่ๆในร้านเนี่ยแหละไม่ได้มาขายลูกชิ้นนะเออแต่ว่าลุงในคลิปเนี่ยไม่ฟังนะคิดว่ามาแย่งลูกค้าอย่างแน่นอนเลยบอกไปว่าโธ่ขายของเหมือนกันน่ะนะไม่น่าทำแบบนี้อีกอย่างเนี่ยลุงขายแบบย่างใช่ไหมผมเนี่ยขายแบบทอดก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะเลือกสิ
ใช่ ค่ะ ค่ะ จริง
อ๋อ
มันก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้า
ลูกค้าต้องเลือกได้หรือเปล่าคือจะมาบอกว่าขายลูกชิ้นเหมือนกันเนี่ยลุงไม่ได้นะเออแล้วร้านของลุงก็ขายดีด้วยนะแล้วเมื่อก่อนเนี่ยลุงก็ไม่ได้มาขายประจำที่นี่นะแล้วปกติเนี่ยตนเองที่เป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดก็มาตะเวนขายตรงนี้ประจำอยู่แล้วแต่ว่าในช่วงโควิดเนี่ยเขาพักไปเขาไม่ได้มาขายลุงก็เลยอาจจะไม่เห็นทีนี้พอมาเจอมาป้ากันแหมแบบนี้นะก็เลยกลายเป็นว่าลุงเนี่ยไม่ยอมเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะทีนี้สุดท้ายละพ่อค้าลูกชิ้นทอดก็บอกว่าอ่ะไม่เป็นไรผมก็ไม่อยากจะมีเรื่องหรอกนะผมยอมถอยก็ได้ผมไม่อยากมีปัญหาแต่ทางนี้เนี่ยเจ้าของร้านหอยทอดที่อยู่ในจุดเกิดเหตุเลยนะคะเขาก็ออกมาเล่าให้ฟังว่าคนเนี่ยขายลูกชิ้นคนละแบบ
อืม
จริงๆแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของคนที่จะเลือกซื้อเลือกทานมันไม่ต้องมาจำกัดกันเลยว่าเฮ้ยฉันขายอยู่ตรงนี้คุณห้ามขายคือตราบใดที่มันไม่ใช่การขายตัดราคาดั้มราคาหรืออะไรแบบเนี้ยหรือไปโจมตีกันมันก็ย่อมขายได้หรือเปล่า
ค่ะ